ยังมีทิฏฐิมานะอยู่ทำเครื่องรางของขลังก็ไม่ขลัง จะไปทำให้ใครดีก็ไม่ดี ไปเหยียบในบ้านใครเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นทิฏฐิมานะอยู่ เพราะยังใจร้ายป้ายสีกันอยู่
ถ้าอยู่กันหมดนี่ปีหน้าตั้งแต่ต้องสั่งศาลาใหญ่
เรียกงานกันชาวบ้านโยมเมียดจะนำ มาเปลี่ยนหลังคา
เขานั่งให้เต็มก่อนท่าน เขานั่งให้เต็มก่อน
รั่วเวลาหน้าฝน เพราะว่ามันใบไม้มันแช่มันไม่ไหล
ครับ
เอียงไม่พอ นี่ศาลาเก่าเลยนะ
ศาลาแรกเลย
ศาลาหอฉันแรกเลยตอนที่มาเขาต่อไปนู่นตอนนั้นต่อไป อันนี้อันเดียว
ได้เสกเอง
แล้วเนาะ อ้าวไหว้พระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง
สัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิ
ทูอนุ
ตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก
อากาลิ
โกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเว
ทิตาโพวินโย
หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสัง
โฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวกสัง
โฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัก
ขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญา
เขตัง
โลกัสสาติสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บ
ตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุข
เป็นสุขเถิดอย่า
ได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต
จงมีความสุขกายสุข
ใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดกราบ
พอมีเดี๋ยวหมอโทรมาตักเขาออกโทร เดี๋ยวเสร็จจะมาดูกระตุก
ก่อนถวายอาหารวันนี้นะก็ จะมีธรรมะก่อนฉัน เพื่อเป็นการสนอง ศรัทธาญาติโยม วันนี้จะได้ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์วิสิตนะ วิสิต หลวงพี่ก๊อฟนะหลวงพี่ก๊อฟจากปากช่องเพราะว่า ท่านจะ ลากลับ ไปสำนักเพราะว่ามีธุระจำเป็น นะก็ไม่ครบเหลืออีกวันเดียว แต่ว่าหลวงพี่ก๊อฟแกก็มาตั้งแต่ คราวที่แล้วนะ15-16 วัน ก็อยู่กับเรา ก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วแหละนะหลวงพี่ก๊อฟนี่มีประวัติ น่าสนใจเพราะว่า ท่านเป็นเจ้าพ่อ อะไรนะ ระยะเวลาพอสมควรนะครับนิมนต์ครับ
ขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ สมบูรณ์แล้วก็พระเถรานุเถระ แล้วก็เพื่อนๆสาธมิกทุกๆท่านครับ เจริญธรรม กับญาติโยมทุกคน วันนี้ หลวงพี่พระวิสิทธิ์ชยวุฒโธ หรือหลวงพี่ก๊อฟ ก็จะรู้จักกันส่วนใหญ่ จะเป็น พระที่ต้องบอกว่าพรรษายังไม่มากนะครับก็แค่ ผ่าน8มานิดหน่อย <laughs> ผ่าน8มานิดหน่อยแล้วก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้อย่างที่พระอาจารย์ได้เกริ่นนำไว้ก็คือ ผมเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเด็กติดแสงสี เด็กหลงแสงสีในกรุงเทพฮะเป็นเด็กปากช่องเกิดปากช่องแต่ว่าพอได้มีโอกาสโตขึ้นมาหน่อยก็ไปอยู่ที่กรุงเทพ ตั้งแต่มัธยมฮะเรียนมัธยมแล้วก็หลังจากนั้น ก็ชีวิต ถ้าสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าเป็นเด็กเสเพแต่ไม่เคยทำให้ชีวิตไม่เคยรุนแรงไม่เคยร้ายกาจอะไรแต่ชอบเที่ยวผับเที่ยวเธค
อยู่นะ
แล้วก็สุดท้ายพอโตขึ้นมาก็ เพื่อไหนๆก็เที่ยวแล้วเอาการเที่ยวของเราให้เกิดประโยชน์ด้วยการเริ่มเป็นเจ้าของ เริ่มทำผับเองแล้วก็เป็น อยู่ในกลุ่มของผู้บริหารของถ้าใครรู้จักทองหล่อ ผับทองหล่อเมื่อ 7-8 เมื่อสัก10 ปีที่แล้วแล้วกัน2 สลึงเอสคูโดทองหล่อ21เป็นที่ที่ผมเคยทำอยู่แล้วก็ ล่าสุดก่อนบวชก็เป็นเจ้าของผับอยู่ที่ม.รังสิต ชื่อร้านบ้านพี่
เนี่ยเจอลูกค้าแล้วครับ
ลูกค้านะครับ <laughs> ต้องมีฮะผมไม่ว่าไปที่ไหนก็ต้อง
ได้ฝากเล่าไว้ไหม
โลกมันกลม
เราฝากเล่าไว้ด้วย
อ๋อ
จะเอาคืน
ตอนนี้ไปเอาได้นะฮะ
จะเอาคืนตอนเนี้ยจะเอาคืนตอนเนี้ย
ก็ไม่ว่าจะไปที่ไหนถ้าได้เปิดเผยตัวก็จะมีโจทย์เยอะแยะเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาถ้าเด็กๆนักศึกษาก็ที่ม.รังสิต นะครับ ก็เนี่ยแหละครับชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆผมก็เพิ่งจะรู้ความจริงว่าอะไรมันก็ไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยจริงๆชีวิตของผมมันเกิดขึ้นโดยที่ ไม่เกิดมาจากความไม่รู้ อย่างที่บอกครับผมทำผับทำอะไรเนี่ยผมไม่เคยรู้เลยว่าผมทำสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นมิจฉาทิฏฐิของแท้ฮะ แต่ว่าพอได้มีโอกาสมาเข้าสู่
ลงไปถ่ายที่
การบวชต้องบอกว่าการบวชของผมไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลยนะฮะ บวชเพราะว่าอยากให้เพื่อนแบบสนใจ สร้างความสนใจให้กับเพื่อนๆด้วยการที่บอกว่ามาบวชเพราะว่าเขาคิดว่าไม่มีทางคนอย่างผมไม่มีทางจะบวชแล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่ไม่คิดจะทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วพอบอกก็คือเพื่อนก็ตกใจอ้าวมีปัญหาอะไรฮะทำไมอะไรต้องการแค่นั้นฮะมีความสุขแล้ว <laughs> ต้องการแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
สร้างกระแส
สร้างกระแส <laughs> เป็นนักสร้างกระแส แล้วพอได้มีโอกาสเข้ามาบวชผมบวชที่วัดคลองตะลองนะครับ บวชอยู่ที่วัดคลองตะลอง ที่ปากช่องเนี่ยแหละครับ
เอาใส่ถุงปิดถุง
กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นพระด้วยการที่
นึกว่าไม่
หลวงพ่อสมัยท่านเป็นพระปฏิบัติสาย เป็นพระธุดงค์เดินธุดงค์แล้วก็ท่านมีข้อวัดปฏิบัติที่เหมือนกับ พระป่า ก็คือท่านจะฉันในบาตรฉันมื้อเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดในเรื่องการปฏิบัติเกิดมาในชีวิตผมคิดว่าการเป็นพระน่าจะสบาย น่าจะสบายที่สุดแต่ที่ไหนได้การเป็นพระ ทำให้ผมรู้ว่าการเป็นพระนี่มันเป็นอะไรที่ทรมานแล้วก็ลำบากที่สุด ชีวิตนี้เกิดมารู้สึกว่าทุกอย่างมันสบายต้องบอกว่าก่อนหน้าที่ตอนที่ทำผับนั้นผมก็ เป็นเจ้าของบริษัท ผมทำบริษัท Organizer แล้วก็ก่อนหน้าจะทำบริษัท Organizer ผมทำอยู่ฝ่ายคอนเสิร์ตของ RS 25 ปีศิลปินตั้งแต่ นกฉัตรชัยจนถึง D2B
สายันสัญญา
สายันไม่ทัน <laughs> รายการผมทำสตริงผมไม่ทำลูกทุ่ง <laughs> ก็คือทุกคนผ่านมือผมมาหมดอยู่ในการดูแลนะฮะ ก็เลยชีวิตมันอยู่กับความแบบนั้นมาตลอด พอมาได้เป็นพระ ผมก็คิดว่าการเป็นพระจะสบาย แต่ว่าด้วยเหตุที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน มีอุบายเยอะให้เราได้ลองทำอะไรต่างๆและท่านก็พูดให้กำลังใจพร้อมกับเสียดสีบ้างบางครั้ง ก็เลยทำให้ชีวิตการปฏิบัติการเป็นพระเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
หลวงพ่อชอบบอกว่า ทำอะไรก็ทำเลยทำไปเถอะ ทำอะไรคิดอะไรไม่ได้ก็ให้อดทนทำไปให้โง่โง่ให้ทำตัวโง่โง่ไว้ ไม่ต้องรู้อะไรทำไปเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำ อย่างเงี้ยฮะผมก็เลยใช้ลักษณะแบบนั้นมาตลอด แล้วก็ในการปฏิบัติ ยิ่งปฏิบัติเข้าไปยิ่งปฏิบัติเข้าไปยิ่งปฏิบัติเข้าไปผมเลยยิ่งรู้ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่เกิดประโยชน์ใดเลย สร้างแต่ภาระสร้างแต่สิ่งที่เป็นปัญหาให้กับชีวิต ก็เลยในช่วงนี้ ก็เลยต้องพยายามผมยังอยู่ในช่วงของการปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติของผมก็คือเคยปฏิบัติมา ทำทุกอย่างใครบอกให้ทำอะไรก็ทำฮะ อย่างไม่ให้นอนหลวงพ่อบอกไม่ให้นอนตลอดพรรษาให้เดินเดินจงกรมก็เดินเดินตลอดพรรษากลางคืนก็ไม่นอนให้เดินเดินก็เดิน ตอนหลังอีกพรรษาหนึ่งหลวงพ่อบอกให้นั่ง ก็นั่งก็นั่งไปเลยนั่งตลอด ตลอดพรรษาตลอดจนถึงมีพรรษาประมาณพรรษา3หลวงพ่อให้สวดมนต์ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณวนไปวนมาเนี่ยนะครับ8 ชั่วโมงไม่นอน ไม่เอนกายก็ทำไป แล้วก็ได้มีโอกาสไปรู้จักกับ หลวงพ่อพระขี่ม้า พระครูบาเหนือชัย ก็ท่านก็สอนในการปฏิบัติก็อุกิจอีกให้เข้าอยู่ถ้ำให้อยู่ในถ้ำแล้วก็ไม่ให้ฉัน อะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ศึกษาก็ทำไปทุกอย่าง จนมาสุดท้ายก็มาเห็นความจริงเมื่อก่อนชอบรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไปทำเพื่อให้เกิดความสงบ ต้องการหาความสงบหาความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้วผมว่าความสงบความสุขเนี่ย มันหาไม่ได้มันไปสร้างไม่ได้ครับแต่ถ้าเราทำไปแล้วเราวางใจของเราให้ดีสิ่งพวกนั้นมันมาเองมันเกิดขึ้นเองโดยเป็นเหตุของเราสร้างเหตุและปัจจัยผลมันก็จะออกเป็นแบบนั้น มันเลยทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้การปฏิบัติ ไม่ได้ทำอะไรมากผมไม่ได้ทำอะไรกับมันมากก็แค่พยายามรู้สึกตัวเจริญสติ ใช้มีฐานที่มั่นอยู่กับ ฐานกายเป็นหลัก โดยเฉพาะการที่ทำอะไรต่างๆแล้วก็เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ได้ไปอะไรกับมันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายาม ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็รู้สึกว่าปีที่ผ่านมา ความทุกข์มันน้อยลงผมรู้สึกว่าผมมีความทุกข์น้อยลงอยู่ได้กับในสภาวะ ต่างๆแล้วก็ต้องขอบคุณความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองโดยที่อย่างที่บอกครับผมอยู่เป็นพระรูปเดียวอยู่ที่สวนธรรมตอนนี้แล้วก็ทำบ้านดินก็ ผ่านความทุกข์ เห็นความทุกข์เห็นความทรมานมาเยอะก็เลยรู้สึกว่า บางทีความทุกข์เนี่ยต้องขอบคุณเขา ความที่ไม่สมบูรณ์แบบต้องขอบคุณเขา เพราะว่ามันทำให้เราเห็นความที่ใจที่มันกระเพื่อมมา ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการปฏิบัติมันจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรแค่เราเห็นตามความจริง อย่างตอนที่ ผมมาศึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ย จริงๆแล้วผมก็เห็นโซลาร์เซลล์เนี่ยเหมือนกับ ขันธ์ห้าของเรานี่แหละ ผมเห็นในตัวที่เป็นแผ่นรับไอตัวรับแสงอาทิตย์นะฮะผมก็ว่ามันก็เหมือนกับกายเรา มันเป็นผัสสะ เป็นสิ่งที่รับรู้สิ่งต่างๆที่มากระทบ ก็คือแสงแดดหรือแสงแดดเมื่อมากระทบกับแผ่นมันก็ไหลไปบางทีมันก็ ถ้ามันไหลตามปกติของมันมันก็อาจจะไม่เกิดอะไรก็อาจจะเป็นการเฉยๆแต่ถ้าบางทีมัน มีสะดุดบ้างหรือเรามีอาร์คบ้างหรือมีอะไรต่างๆมันก็เหมือนกับเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ไหลเข้าไปเก็บบันทึกไว้ในหม้อแบตหรือสิ่งที่เราเก็บมัน แล้วหลังจากนั้น มันก็เอาออกมาใช้ ในการต่อเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรต่างๆ ก็คือมันเหมือนกับสิ่งที่ เป็นสังขารที่เรามีความชอบใจที่อยากให้มันเป็นอะไร ต่างๆผมเห็นโดยรวมนะฮะผมก็คือผมรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้คือโซลาร์เซลล์มันสอนผมอย่างนึงก็คือทำเหตุยังไงมันก็ได้อย่างนั้น แล้วก็เมื่อไหร่ที่ มันทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดผลมันเป็นแบบนี้มันมีผลแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่ง บางทีถ้ามันมีการผิดพลาดเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ผิด ผมเชื่อไว้แบบนั้นแล้วก็บางทีสิ่งที่มันฟ้องอะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประกายไฟสายที่มันดำหรืออาการที่เส้นสายไฟมันร้อนอะไรต่างๆผมว่ามันมีเหตุเหมือนกับเตือน เหมือนกับเราเหมือนกันฮะร่างกายของเราบางทีสุขภาพร่างกาย มันมาเตือนเราหลายครั้งหลายหนแล้วแต่เราไม่เคยสนใจไม่เคยรู้ เราก็ปล่อยมันไปจนบางครั้งทำให้เรา เกิดการสูญเสียหรือเกิดการผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นของมันแบบนั้นแหละครับ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตามไม่ว่าเราจะปฏิบัติเราจะเป็นพระหรือเป็นโยมหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีเหตุ เราสร้างเหตุแบบนี้มันย่อมเกิดผลแบบนี้แหละ แล้วก็พยายามเห็นความจริงในปัจจุบัน พยายามทำแบบนั้นให้ได้แล้วก็เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นความจริงในปัจจุบันและเราไม่ไป เป็นอะไรกับมันผมว่าชีวิตของเราจะทุกข์น้อยลง ความที่ปฏิบัติ ผมฝากทุกท่านนะครับผมว่าบางครั้งถ้าเรามีเป้าหมายสุดท้ายของชีวิตเอาไว้ก่อน ว่าเราอยากจะมีเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตเป็นยังไงแล้วเราลองค่อยๆถอยกลับมาเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายอันนั้นผมว่าจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องคือเหมือนกับ ไปหาผลรู้ผลของมันก่อนแล้วเราก็ค่อยสร้างเหตุตามไป เหมือนอย่างบางท่านอยากจะไปสู่ความสงบท่านก็ต้องปลีกวิเวกไปอยู่ตามป่าตามถ้ำหรืออะไรต่างๆเพื่อมันเกิดความสงบหรือท่านอยากจะไม่ทุกข์ท่านก็ต้องคิดว่าทำแบบไหนมันต้องอยู่ได้กับทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันก็ต้องไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นแนวทางการปฏิบัติ ที่ตรงแล้วก็ อย่างที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัส ในถึงตอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ท่านก็พูดถึงเรื่องของ คำว่าสังขารความอยาก ความอยากความปรุงแต่งเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าจริงๆกิเลสความโลภความโกรธความหลงเป็นหัวใจสำคัญของนักปฏิบัติที่ต้องก้าวข้ามมันแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องก้าวข้ามมันมากที่สุดก็คือความอยากแล้วก็ความปรุงแต่งอยากดีอยากไม่ดี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้บางทีคณะสงฆ์หรือพระสงฆ์เราไปติดอะไรบางอย่างแต่ถ้าเราก้าวข้ามมาอยู่เหนือทุกสิ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะทำให้การปฏิบัติไปได้อีกเยอะครับแล้วก็บางทีผมก็ต้องขอ โอกาสถ้าเกิดผม มาอยู่ร่วมกันถ้าเกิดผมทำผิดพลาดอะไรไปกับ พระคุณเจ้าท่านใดหรือว่า ครูบาอาจารย์ก็ต้องขออโหสิกรรมนะครับแล้วก็ในวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสได้มาเจอกัน ของผม ยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะฮะ <laughs> ยังคงต้องทำไปอีกเยอะแล้วก็คิดว่าทุกอย่างผมก็ตั้งใจตั้งมั่นแล้วก็คิดว่าพระสงฆ์ทุกรูปทุกคนทุกรูปมีความตั้งใจที่จะ ไปถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ด้วยกันเพราะฉะนั้นผมก็ขอ อำนาจของคุณพระศรีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ตลอดจนถึง ครูบาอาจารย์ได้โปรดประทานพรให้กับทุกๆท่านให้พบกับความสุข ความเจริญ เข้าไปถึงที่สุดแห่งจุดหมายคือเส้นทางแห่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกองค์เทอญ ครับ
มหา นิมนต์ รับประเคน บัตรไปด้วย นิมนต์เลยครับสามรูป ไปรับประเคน
ตอนนี้ก็เราได้ฟังธรรมะ นะที่เป็นข้อคิดสะกิดใจในตอนเช้า สาธุ ตอนนี้ก็ให้พรนะครับญาติโยมเตรียมกรวดน้ำให้พรเพราะว่าพระตักแล้วก็จะได้ลงไปฉัน ตามอัธยาศัยตามอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายยังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง คารัง ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
นิมนต์ตักเลยนะครับ